Suta maca kepawa tena sut. Iwa mi sutang i kang samayang pahkawa para nasihang wiharatie isi petani mikathaie. Tatra ku pahkawa panca wakie piku amante si. Te wa mi pikuwe anta papasi นะเสวิตภาโยจายังกมิสุกามะสุขัลลิกานุโยโคีนోคโมโปตุชนิโกอนาริโยอนัตถะสันนิโตโยจายังอัตตะคิรมะถานิโยโคทุกโขอนาริโยอนัตถะสันหิโตเอเตเตภิกขเวอุปโคอันเตอนุพกัมมะ मझिमा पथिप अभिसम्भु चकुकनी न करणशमा अभिन्याय सम्बोधा निपानाय सम्वत गतमा चाभि मझिमा पथिपुथाखुकनी कि उपसमाभिन्या สัมพุทธายานิพานายาสังวัตติอายเมวะอริโยอทังชิโกมาโคเสรยัติทังสัมมาทิฏฐิสัมมาสังกัปปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชิวสัมมาวายโมสัมมาสติสัมมาสมาธิ อยังโคซาพิกเวมัชิมาปฏิปทาตถาคตีนะอภิสัมพุทธาจากุกรณียานครณีอุปสมายอภิญญายะสัมพทธายานิพานายะสังวัตติอีทังโคปนาพิกเวทุขังอริยสัจจัง ชาติป so so ีทุกขะชราปีทุกขะมรน้ปีทุกขังโสกบริเทวะทุขามุทุขโทมนั์สุปายาสาเปียทุขาอภิเยหิสัมปโยโคทุโคปิเยหิวิปโยโคทุกโคยำปิดชังนรพตฏิตมปีทุกขังสังคิตเตนะปจจุปทานักขันธาทุกขา อีทังโคปนะพิกเวทุกขสมุทโยอริยสัจังยายังตันห้าปูโนภวิกานันทีราคาสหะคตาตัตาตัตาพินันทินีเสยย่ทิทางกามตันหาอวิภาวตันหาภาวตันหาวิภาวตันหาอีทังโคปนะพิกเว ทุกข์นิโรธอริยสัจจังโยตัสสายวะตันหายะอาศิสวิราคุนิโรธจัโคปตินิสโคมุติอนารโยอิทังโคปนาภิกเวทุกข์นิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจัง อัญญาเมวะอริโยอัตถังคิโกมะโคเสยยะทิธังสัมมาทิฐิสัมมาสังคโปสัมมาวาจาสัมมากัมมันโตสัมมาชีโวสัมมาวายามะสัมมาสติสัมมาสมาธิอีทั้งทุกขังอริยสัจจันติเมภิกขเว ภูเพนุสุเตสุธัมเมสุจักคุงอุตปาทิยานังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปารินญยันติเมผิกเวภูเพนุสุเตสุธัมเมสุจักคุงอุตปาทิยานังอุตปาติปัญญาอุตปาติวิชาอุตปาติอาโลโกอุตปาติ ตังโคปนิทังทุกขังอริยสัจจังปริญญายันติเมผิกเวผูเพนุสุเตสุทัมเมสุจักคุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอาโลโกุตปาธิิทังทุกขสมุทายอริยสัจจั์ติเมผิกเวผูเพนุสุเตสุทัมเมสุจักคุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิ ปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอารลโกอุตปาทิตั้งโคปนิทังทุกขสมุทโยอริยสัจจปหาตาพันติเมพิกเวอุเพนสตสุธาเมสุจักุงตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาทิอารโกอุตปาธิตั้งโคปนิทังทุกขสมุทโย อริยสัจจพหินันติเมพิกเวผุเพนนุสตสสุธาเมสุจักคุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิปัญญาอุตตปาทิวิชาอุตตปาทิอาโลโกอุตตปาทิอีทังทุกขานิโรธอริยสัจจทิเมพิกเวผุเพนนุสเตสสุธาเมสุจักคุงอุตตปาทิยานังอุตตปาทิ ปัญญาอุตตปาธิวิชาอุตตปาธิอาโลโกอุตตปาธิตังโคปนิทังทุกขานิโรธคามทุกขานิโรธุอริยสัจจังสัจจิกาตปันธิเมพิกเวภูเพนุสุเตสุธรรมิสุจักุงตปาธิยานังอุตตปาธิปัญญาอุตตปาธิวิชาอุตตปาธิอาโลโกอุตตปาธิ ทางโคปนิทางทุกขานิโรโออริยสัจจังสัจชิกะตันติเ,ตเมพิกเวภูเพนุสุเตสุธรรมเมสุจักุงอุตปาธิญาณังอุตปาธิปัญญาอุตปาธิวิชาอุตปาธิอา,าโลโกอุตปาธิอีทังทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอริยสัจจันติเมพิกเว ปุพเพอนุสสตสุธมมสุจักุงุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตั้งโฆปณิทางทุกขานิโรธคามินีปฏิปทาอาลยสัจจังภาเวตพันติเมพิกเวปุพเพอนุสสตสุธมมสุจักุงุตปาทิยานังอุตปาทิปัญญาอุตปาทิ วิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาทิตังโคปนิทางทุกขานิโรธคามินนปฏิปทาริยสัจจังภาวิตันติเมพิกเวผุเพนุสตสุธมเมสุจักุงอุตปาธิญาณังอุตปาทีปัญญาอุตปาทีวิชาอุตปาทิอาโลโกอุตปาธิยาวกีวันจเมพิกเว อิเมสุจตุสุอริยสัจเจสุเอวันทิปริวตังทวะทาการังยถาพูตังยานัสสนังนะสุวิสุธังโหสินิวตาวะตาวะหังพิกเวสะเทวเกโลเกสมารเกสัพามเกสัสมณนพรามานิยา ประชายะสะเทวะเมนสะเทวะมนุสายะอนุตรังสัมมาสัมโพธิงอภิสัมพุทธโธปัจจัญญาสิงยะโตจะโคเมิกเวอิเมสุจตสุอริยสัจเจสุเอวันติปริวััง สาการังยถาผู้ตังยานัตสนังสุวิสุทธังห้เส ah ียอธาหังพิกเวสเทวเกโรเกสมารเกสภัมมเกสัทสมณาพรามณิยาปชายาสเทวามนุสายาอนุตรังสมาสัมโพธทิง อภิสัมพุทโธปัญญาสิงญาณันจ่ปนเมัสันังอุทปาธิอกุปาเมวิมุติอายมันติมาสาติตินาธา,านิปูนาภวติอิทมัมวโาภควาอัตตมนา ปจจวัคคียาภิกขุปะขวะโตภาสิตังอภินันทุงอิมสมินจัปนาเวยาการังสัมิงพันยามานีอายัสสะมโตโกนทันยัสสะวิราชังวีตามารังธรรมะจากักคุงอุตปาทียังกินกิสมุทยธยธรรมังสัพ พันตังนิโรธธรรมมันเตปวัติเตจะพระกวตาธรรมะจะเกผุ่มาเทวาสัทธมนุษะเวสุงเอตัมพระกวตาภารานสิยังอิสิปัตินิมิขัตไเยอนุตารังธรรมะจักกังปวัตติตังอภัติวัตติยังสัมเนียนาวะพัมเนีนวา เทเวนวามารีนวาพรามุนาวาเกนจิวาโลกาสมินเตศกุมานังเทวานางสัททังสุตตะวาจตุมหาราชิกาเทวาสัทธมนุสสาวสุงจตุมหาราชิกานางเทวานางสัททังสุตตะวาตวติงสาเทวาสัทธมนุสสาวสุงตวติงสานังเทวานางสัททางสุตตะวา ยามาเทวะสัทธมนุสสาวสุงยามานังเทวานังสัทธังสุตวาตุสิตาเทวะสัทธมนุสสาเวสุงตุสิตานังเทวานังสัทธังสุตวานิมานารตีเทวาสัทธมนุสสาเวสุงนิมานารตีนางเทวานังสัทธังสุตวาปิมาิมิตวสวัตตีเทวา สัทธมนุสาเวสุงปรนิมิตาสัปเทีนังเทวานังสัททางสุตวาภัมมกายิกาเทวาสัทธมนุสาเวสุงเอตัมภควตาภารานสิยังอิสิปตเนมิคทายะอนุตรังธรรมะจักังภวัตติตังอปติวัตติยังสมณีนวาภรมณีนวาเทเวนวา นาวาพัมมุนาวาเจนะจิวาโลกัสมินตีติหะเตนะคเนนะเตนะมมหุตเตนะยาวะพัมโลกาสัตว์ัวอภุกข์ขัดขจิอยันจะทธสสัหาสีโลกาธาตัวสังกัมปิสัมภกัมปิสัมปเวทิอะพัมาโน เจ้าโราโลโอภาโซโลเกปะตุระหูเซอติกรรมิวะเทวานังเทวานุภาวังอัทคุภะคะวตาอุทานังอุทานีเซอัญญาสิวัตโพโกนทันโยอัญญาสิวัตโพโกนทันโยเตี๋ยอิหิหัง ອະຍສະມໂຕຄຸນທັນຍສະອັນຍາຄຸນທັນໂຍເທວະນາມັງອະສີຕິ